สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวมาที่ วัดมหาธาตุนะคะ วัดมหาธาตุจังหวัดนครพนมนะคะ สวยงามมากนะคะ วัดมหาธาตุนะคะ แล้วก็จะมี พระธาตุจำลองนะคะ เหมือนพระธาตุพนมเลยนะคะ สวยมากนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาสักการะนะคะ วัดมหาธาตุค่ะ โรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาธาตุนะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะ สวยงามมากนะคะ แต่เราจะไม่เข้าไปในวัดนะคะ เพราะไม่อยากไปรบกวนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราจะถ่ายทำด้านนอกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถาบันพลังจิตธานุภาพ 123 นะคะ วัดมหาธาตุอำเภอเมืองนครพนมนะคะ นี่ค่ะ บริเวณวัดนะคะ จะกว้างมากเลยนะคะ กว้างแล้วก็ลึกเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ จะหันหน้าไปทางประเทศลาวนะคะ หันหน้าไปทางประเทศลาว เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้าของวัดมหาธาตุ ก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ นี่คือ หันกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือประเทศลาวนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำโขงขั้นกลางอีกนะคะ แต่ตรงนี้วิวจะแปลกกว่าที่ อำเภอธาตุพนมกับมุกดาหารนะคะ เพราะว่าที่นี่ด้านหลังของประเทศลาวจะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ภูเขานะคะ ภูเขามากมายเลยนะคะ สลับซับซ้อนดูนะคะ ดูภาพชัดๆนะคะ ภูเขา จะเป็นแบบ ไม่ตรงนะคะ จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรคะ เป็นรูปร่างเป็นหยัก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 นะคะ เป็นคลื่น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 ตลอดเลยนะคะ ตลอดเลยตลอดเลยนะคะเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ จะเป็นเขา ไม่เหมือนกับทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านนู้นจะเป็น ทางผ่านมาทางมุกดาหารทาง ธาตุพนมนะคะ จะไม่เป็นเขานะคะ ทางนี้จะเป็นเขา ทางนี้ไม่ทราบว่าตรงกับประเทศลาว ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวจะถามคนเขาดูนะคะ ว่าประเทศลาวตรงนี้ชื่ออะไรนะคะ ประเทศลาวฝั่งตรงข้ามชื่ออะไรคะ ชื่อเมืองอะไรคะ คุณคะ ไม่ได้ยินนะคะ ถามไม่ได้ยิน ฝั่งตรงข้ามนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นวัด เป็นวัดนะคะ ดูภูเขานะ ดูภูเขา ดูภูเขาแถวนี้นะคะ ประเทศลาวภูเขาแถวนี้ โอ้โห สลับซับซ้อน 3 4 5 ภูเขานะคะ แถวนี้อาจจะเป็นเขื่อน น่าจะเป็นเขื่อนได้นะคะเนี่ย สวยงามมากนะคะ นครพนม นครพนม นะคะ ตรงข้ามจะเป็นวัด ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุเราก็จะเป็นวัดทางลาวด้วยนะคะ พอจะทราบไหมคะว่าประเทศลาวตรงนี้ชื่อเมืองอะไร ไม่รู้เหรอคะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> คือถามคนแถวนี้ก็ไม่รู้ เอ๊ะอะไรเนี่ย ถ้าตรงข้ามกับมุกดาหารจะเป็นสุวรรณเขตนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเมืองอะไรเนี่ย ไม่มีใครรู้นะคะ ถามใครเขาก็ไม่รู้แถวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ถนนเลียบฝั่งโขงนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ สวยงาม สวยงามมากนะคะ มุกดาหารก็สวยนะคะ ธาตุพนมก็สวย นครพนมก็สวย คือ จะติดลำน้ำโขงมาตลอดอ่ะ ก็เลยมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเยอะนะคะ นี่นะคะ สวยมาก ที่เดินที่ออกกำลังกายสุดหูสุดตาเลยนะคะ อยากทราบจังว่าประเทศลาวฝั่งตรงข้ามกับนครพนมเป็นเมืองอะไร ใครทราบคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เราก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้นะคะ เพราะว่าคนรู้คนที่อยู่แถวนี้เขาก็ไม่รู้ ถามแล้วไม่รู้ ดูภูเขานะคะ ภูเขาแถวนี้เยอะมาก คงจะเป็นแถวบ้านนอกของเมืองลาวอ่ะ หรือจะเชื่อมไปทางประเทศจีนหรือว่าไงคะเนี่ย ภูเขาเขาเยอะมากเลย นี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดมหาธาตุของเรานะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ วัดมหาธาตุเหลืองอลามนะคะ อย่างทอง วัดมหาธาตุ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาสักการะบูชานะคะ วัดมหาธาตุมีพระธาตุ จำลองเหมือนพระธาตุพนมเลยนะคะ แถวนี้นะคะตั้งแต่พระธาตุพนมมาจนถึงนครพนม จะมีวัดทุกวัด แล้วก็จะมีพระธาตุ เป็นรูปร่างทรงนี้ ทุกวัดเลยนะคะ ทุกวัดเลย เป็นพระธาตุจำลองหมดเลยนะคะ ของจริงจะอยู่ที่อำเภอ พระธาตุพนมนะคะ พระธาตุพนม นี่นะคะ ถ่ายให้ดูแบบ ความสวยงามด้านหน้านะคะ เราไม่ได้เข้าไปสักการะนะคะ เพราะเราจะต้องเดินทางต่อไปอีกนะคะ พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะสำหรับความสวยงามของวัดนี้แล้วก็ ที่พักผ่อนหย่อนใจแม่น้ำโขงนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย